เอาทำไม ทำไมต่อดิ เอาขึ้นสูงๆเลย โอ้ เอาขึ้นสูงๆสิ เอาทีละอัน เอาทีละอันดีกว่า เอาขึ้น เอาขึ้น เอาทีละอันดิ
เดี๋ยว
ล้ม เอ๊ เอาใหม่สิ
โอ้ย นอนช้อนทำ นู่น นู่นให้ดิน
เอาวางข้างล่างสองอันดีกว่า เออ ตั้งสองอันน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ได้ไหม เอ๊ เอาใหม่สิ
ตู้
เอ้ย หล่นเลย อ่ะ บ๊ายบายกล้องก่อน บาย